เอาละฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Survive the Night ครับผู้ชมครับ ใน part ที่สามนะ โอเค รู้สึกว่าจะมืดไปหน่อยเนี่ย เปิดไฟยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เอ่อ น่าจะกดตัว V ท่านผู้ชมครับ โอ้โห กดตัว V ปั๊บ เปิดไฟหน้าปุ๊บ เปิดดูซิ แล้วถ้าเปิดไฟสูงตรงไหนเนี่ย ไม่ค่อยรู้ว่ะ เอาเป็นว่าเราลองเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันแล้วกันนะ เปิด เอาละฮะ นี่ไง นี่ไง ชนเลย ชนเลย เฮ้อ อย่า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 มาชนรถข้านะ อย่ามาตีรถข้านะ โอเคโอเคโอเค เร่งไปหน้าสิ เร่งไปหน้าสิ ชนเลย โอ้โห สวยงามฮ่าเอาละฮะ แป๊บหนึ่ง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 เราจะมุ่งหน้าไปในไปไหนดีนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนตีหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราจะพังหรือยัง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค ดู map หน่อยสิ ผมอยากจะเข้าไป อืม โอ้โห ผมอยากจะเข้าไปตรงนี้นะผู้ชมครับ น่าจะเป็น เอ่อ police station ก็คือสถานีตำรวจแหละ เอาเป็นว่าเราขี่ตามถนนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มืดอยู่ จะรอดหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย ขี่ไปเลย รถของเราก็เป็นรถคันใหม่แล้ว คันเก่าพังมาแล้วผู้ชมครับ เนื่องจาก เอ่อ มันเราไปบุกตะลุยเยอะเกิน ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อืม มืดๆนี่อันตรายมากเลย โอ้ย frame rate ตก <laughs> เอ้ยโอ้ย โทษทีนะครับ เรามองไม่เห็นอะตามันมัว โอ้โห ไฟมันไม่ค่อยสว่างอะเออ เราต้องชนเป็นธรรมดา เอาละฮะกำลังขี่ไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย น้ำมันรถเหลือเท่าไหร่ น้ำมันรถ โอ้โห เหลือเจ็ด โอเค เดี๋ยวผมขอ stop ก่อน แล้วก็ลงจากรถก่อนนะครับ ลงจากรถสิ เปิดไฟฉายหน่อยสิ โอ้โห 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 อัดกับกำแพงเลยหรือ เอาละ เสียงมาจากไหน เสียงมาจากไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนใครเล่นหนังยางเนี่ย เสียงมันหนังยางดังเลย <laughs> โอเค คือท่านผู้ชมครับ ผมได้แต่งปืนไปนะ เป็นปืนเก็บ เอ่อ เอาเก็บเสียงมาใส่ ก็ทำให้ดูฟังเสียงเงียบๆหน่อย เหมือนหนังสติ๊กอะ <laughs> เสียงเหมือนหนังสติ๊กเลย โอเค ไม่มีอะไรเลย แล้วคันนี้ จริงๆผมอยากจะเอาน้ำมันอะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอายังไง ผมต้องมี jerry can ก่อนไหมครับ ไม่ทราบเหมือนกัน ตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่ะ โอเค พื้นที่ตรงนี้ก็เราพยายาม อุ้ยโหยแค่เดินลงมานิดเดียวก็จะตายเลยเนี่ย เลือดเหลือสามสิบแปดแล้ว โอเค ขอ bandage ก่อน bandage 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 เดี๋ยวนี้ โอ้โห ค่าสุขภาพเราไม่ดีขึ้นเลย โอเค bandage ชุดหนึ่ง เป็นแปดสิบหกแล้ว โอเค สวยงาม แค่เดินขึ้นรถเมื่อกี้สงสัยสนิมจะแดกเรา โอเค สตาร์ทรถ สตาร์ทรถสิ มึงไม่ติดอีก ติดหรือเปล่าเนี่ยโอเค ท่านผู้ชมครับ ก็น้ำมันยังมีอยู่นะ โอเคติดแล้ว เอาละฮะเราจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วท่านผู้ชมครับเราจะไม่สนอะไรแล้วเนี่ยเราจะมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจท่านผู้ชมครับ อ่าอ่าอ่า ต้องระวังหน่อยนะครับซอมบี้มันเยอะช่วงนี้ ช่วงมืดๆเนี่ยมันจะออกหากินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโทษทีโทษทีโทษทีมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ <laughs> กลั่นแกล้งกันชัดๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ยตรงนี้เยอะอยู่นะวุ้ย อย่ามันตีรถเรานะรถพังขึ้นมาซวยเลยแหละ เอาละฮะ frame rate ตกอีกแล้วโอ้โห เอาละฮะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยทำไมทำไมเกมนี้กระตุกจังทั้งทั้งที่เอ่อการ์ดจอผมก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะก็ จะบอกว่าเป็นความผิดของคอมพิวเตอร์ของผมก็ไม่ใช่นะมันเป็นความผิดของระบบเกมมากกว่าเนื่องจากกราฟิกเกมเนี่ยมันรู้สึกว่าจะกินเยอะมากอะทั้งทั้งที่กราฟิกกับเออเขาเรียกว่าการแสดงผลกับการกินการใช้พลังงานเนี่ยมันรู้สึกไม่ balance กันทำให้ตัวเกม มี bug อีกเยอะ จะเอจะเอ <laughs> ชนกันจะพังหมดแล้วมึงรถเรา น่าจะไม่พังหรอกโอ้โหอย่างนี้สามตัว เออฉลับฉลับโอ้โห โอ้ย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 มึงอย่ากระตุกสิช่วงเข้าได้เข้าเข็มเลย <laughs> ช่วงกำลังเสียวหลังเลย เอาละฮะตรงนี้เป็นตัวเมืองนะครับ ซอมบี้ก็น่าจะเยอะหน่อย มองข้างหลังไม่ค่อยเห็นเลย เอ่อตรงนี้เป็นเสาอะไรเอ่ยเฮ้ย หู เราเข้าเขตแดนตำรวจแล้วหรือยังเนี่ย อือ เอาละฮะ น่าเราเราน่าจะอยู่ในดงตีเลยแหละท่านผู้ชมครับ ชัดเจนเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่ไง โอ้โห โอเคเราถึงสถานีตำรวจเรียบร้อย ตอนนี้ผมขอขี่ออกจากวงก่อนมีคนบอกว่าถ้ามันขึ้นแบบนั้นแปลว่าเราอยู่ในวงกลมพื้นที่สีแดง แน่ชนไปเลย <laughs> ตอนนี้รอจนมืดเช้า นะรอให้มันมืดแล้วก็เช้าไปก่อน ตอนนี้ก็เราเคลียร์ซอมบี้ริมถนนอ๋อคุณตำรวจขอโทษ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  น่าจะเป็นตำรวจเมื่อกี้ มองไม่ทัน ตำรวจซอมบี้ <laughs> เอาละฮะเราจะขี่วกวนอยู่แถวนี้แหละ เที่ยวเที่ยวในเมืองนี่แหละ ช่วงนี้ก็มืดๆอยู่ไม่อยากจะโอ๊ยตำรวจนี่ว่าคุณตำรวจอ้าวเฮ้ยโทษทีเราไม่มีเบรกอะหาที่เบรกอยู่ <laughs> โอเค อยู่ไหนกันวะเนี่ย อืม โอเคโอเคโอ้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 ตำรวจอันนี้ใช่ไหมนี่คือสถานีตำรวจใช่หรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ยอมอุ้ยท่านผู้ชมครับ เห็นไฟในสถานีตำรวจใช่ไหมสีแดงๆกันน่ะ โอ้ยมีใครยืนอยู่หน้า หน้าทางเข้าน่ะ <laughs> มีพนักงานต้อนรับซะด้วยสถานีตำรวจโอ้โหเป็นพนักงานซอมบี้ซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเนี่ย เอาละดูสภาพรถเหลือสิบสามเปอร์แล้ว <laughs> ขี่กันเละแน่งานนี้เอาเป็นว่าผมจะขี่จนเช้าเลย เออเออโอ้ยโทษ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  โทษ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 ถอยหลังถอยหลัง คราวนี้ขอถอยหลังหน่อย เอาโหยโทษทีโทษทีโทษทีเฮ้ โอ้โห เอาละฮะเร่งหน้ามาเลยแน่จริงก็โผล่มาเอ้ยเอ้ย อี <laughs> แล้วเราจะพังหรือเปล่าเนี่ยงานนี้ ให้ผมเดานะครับพังแน่นอน แล้วก็เราต้องหารถสำรองมาด้วย เราขอดูรถคันสำรองก่อนเอาละฮะแถวนี้มีรถสำรองอยู่ด้วย น่าจะเอามาซ่อมแล้วก็ใช้งานได้เลย โอเค เฮ้ย มัน ใจไม่ค่อยดีอ่ะ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป่าหัวนี่ มาดิ แน่จริงก็โผล่มา มีใครจะมาลองดีกับข้าอีกไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหงานนี้สวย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  โอ้โหติดติดติดโอ้โหเป๊ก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 เลย ไฟหน้าแล้วก็ไม่ค่อยสว่างเลยนะ ขอเอาละ ได้กระสุนปืนมาด้วยใช่ไหมจุดสามสาม โอเค อืมจุดสามสามไม่มีครับจุดสามศูนย์แปด โอเค โห เกือบเดี้ยงไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย มาจากไหนมาจากไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องขอโทษด้วยนะผู้ชมครับ ลืมเปิดไฟฉาย <laughs> เลยทำให้มองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้เราก็รอตีนนะครับ ไม่รู้ตีนจะมาตอนไหนเนี่ย ก็มาดีครับ โผล่มายัง ยังไม่มีเสียงตีนโผล่มาเลย เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งก่อนวิ่งวิ่งหาที่สว่างก่อนอันไง ปั๊บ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 อือโอ้โหทางขา อัดเข้าจีมิเลย <laughs> โอ้โหกระสุนปืนเหลือเก้าโอเคขึ้นรถดีกว่า รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วไปจากที่นี่ ไปจากตรงนี้ก่อน ขี่วนก่อนในเมืองเนี่ย เอาละเจอตีนอีกหนึ่งตัว โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น <laughs> แค่มายั่วตีนนิดนึง ตอนนี้ก็ยังไม่มืดเลยเอ้ยยังไม่เช้าเลย <laughs> จะไม่มืดได้ไงมันมืดไปแล้ว คือเราเราจะขี่แบบนี้จนเช้ายังครับเพื่อที่จะเออมองอะไรเห็นเห็นสะดวกสบายหน่อย ตอนนี้ลำบากมากถ้าเราอยู่ขี่แบบ แค่ขี่รถกลางคืนก็น่ากลัวแล้วเนี่ย ถ้าเดินเนี่ยจะขนาดไหนไม่ต้องพูดเลยนะว่าจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้เล่นมาก็ยังไม่ตายทีนะครับแต่ก็ไม่อยากจะตายเหมือนกัน เฮ้ยตรงนี้เป็นบ้านใครนี่วะเฮ้ย ออกมาจากบ้านแน่เลย โอ้โหอย่าเพิ่งดับนะผมมาดิ ผมมาดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วเราเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน มุ่งหน้าไปโอ้โหเครื่องโอ้โหเครื่องเก่ากึกเลยแค่คันเร่งจะไปหน้านี่ก็ลำบากมาก เอาละฮะ เอาละฮะ บีบแตรหน่อยสิ อิงอิงไม่ดังว่ะมันไม่มีกดตรงไหนไม่รู้ โอ้โห เอาละฮะ <laughs> นี่คือการขับรถทั้ง อี พี ใช่ไหมเนี่ย อี พี นี้เป็นการขับรถในยามค่ำคืนว่ะก็เท่ดีนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห เละงานนี้เละแล้วเหรอรถเรา ขี่ให้คุ้มน้ำมันหน่อยสิ เอาละฮะ มาแล้วมาตรงแล้วมาแล้วอยู่ไหน อยู่ไหน ภาพเข้าให้การขี่รถชนอย่างเนี้ยมันทำให้ซอมบี้ตายหรือเปล่าไม่รู้ ผมว่าตายเลยแต่ว่า เอ็กซ์ พี เราไม่ค่อยได้ใช่ไหม อย่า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 เข้ามา <laughs> อือหือ โอเคขอดูแมปหน่อยนะ อืม ซอมบี้แต่ละในละบ้านเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลย กำลังจะออกมาหาเราละเซ่เราไม่ให้เด็กหรอก ตอนนี้น้ำมันเหลือสอง เอ่อน้ำมันเหลือสองเอ่อเครื่องเหลือสามเปอร์ ชิบหายละกู เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาที่อยู่แล้วเนี่ย โอเค การใช้ปืนในยามค่ำคืนเนี่ยเป็นการล่อตีนอย่างดีเลยเพราะทำให้ซอมบี้ได้ยินเสียงปืนผมก็เลยทำปืนเป็นปืนเก็บเสียงไงเมื่อกี้เห็นไหม เอาละฮะ เอาละฮะ ผมว่าผมอยากจะออกมาข้างนอกรถก่อนดีกว่า โอเค แน่จริงก็โผล่มา แน่จริงก็โผล่มา โอเค อยู่แห่งหนใด โอ้ยใจเย็นๆพี่น้องครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาได้หรือเปล่า ขึ้นมาได้หรือเปล่าไม่ได้หรอกไม่ได้เด็กเฮ้ย เอ้ย ไอ้ ไอ้ เอาละ ไอ้สมองไหลห้าสิบ เอ็กซ์ พี เพิ่มมาแล้ว เอาละฮะตอนนี้เหมือนจะเช้าแล้ว รออีกนิดหน่อย จะเอ๋โอ้โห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  โอ้โหวิ่งขึ้นก่อนวิ่งขึ้นก่อนวิ่งขึ้นก่อนเอาละฮะใช้ท่อแป๊บ โอ้โหนั่งยองนั่งยองตีได้ไหม ตีไม่ได้ตีไม่โดน อือหือ มันไส้ว่ะ อย่างนี้ต้องหาอาวุธใหม่ก่อนท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ เอานี่มาใช้ โอเคเหมือนกันแหละกระสุนก็อืมก็บอกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย โอเคผมมาแล้วผมมาแล้ว ขอหัวเน้นๆ เฮ้ยเอ้ย ชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหาย โอเคเดี๋ยวหาอีกกระบอกหนึ่งผมจะมีอีกกระบอกหนึ่ง เอาละฮะกระบอกนี้กระสุนเต็มลำกล้องอยู่ โอเคผมมาซะดีๆ ผมมาซะเช้าแล้วเนี่ยเช้าแล้วเนี่ยเออ เช้าแล้วเนี่ยเออ เออ สวยพี่สวย แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าสัมภาระเราเต็มแน่นเอียดเลย อ่ะเอาเป็นว่าขอดับเครื่องรถก่อนดีกว่า อ่ะ stop เอาละโอเค โอ้โหวันนี้คิวไปได้หลายตัวนะโอ้โหดู อ่ามันสรุปยอดวันต่อวันช่วยด้วย สวยงาม แต่ว่าไฟฉายเราก็มืดๆมองไม่เห็นนะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วขอวิ่ง หาที่หลบเช่นเคย อยู่ไหน ไม่โผล่มา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะรอเช้าก่อนค่อยออกเดินทาง เอาละฮะตอนนี้เช้าแล้วเริ่มออกเดินทางกันได้เลย ซึ่งตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ไหนดีนะ สถานีตำรวจหรือเปล่า ก็ไม่รู้อ่ะลองไปดูมา เผื่อจะได้เจออะไรดีๆบ้าง เฮ้ย มาอีกมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งไปไหนนั่นอ่ะ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่เอ้ย กูอยู่นี่โอ้โหยโอ้โหเอ็นดูเอ็นดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะมุ่งหน้าไปเรื่อยใช่ไหมครับ เอาละฮะเดินมาถึงที่ปั๊มน้ำมันอีกแล้ว ทุกเมืองเนี่ยมันจะมีปั๊มน้ำมันใช่ไหมเนี่ยนี่ไง ผม ไม่มี jerry can นะผู้ชมครับ มันคือ เอาละฮะ มาอีกแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีละตัวนะทีละตัวนะอย่ามาทีเยอะ เออ โอ้โหโอ้โหเลือดเหลือสายสายสี่สอง บ้าไปแล้ว bandage bandage กูอย่าบอก bandage ไม่มีนะ ครับ bandage ก่อนเร็วเลย อือหือ เอาละฮะ bandage แบบเทรียเทด น่าจะช่วยได้เยอะนะ ลองดูสิ โอ้โหเลือดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ เอ็ก พี เป็นไงบ้างเนี่ย เอ็ก พี ใกล้ ผ่านไปเลเวลหกแล้ว เอาละฮะ ในนี้มีอะไรไหมไม่มี โอ้โหนั่นไงครับบอกไม่มีเสียงอื้อฉาวอยู่นั่นน่ะ อ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ เดี๋ยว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 ใจเย็นกระป๋องนี้เรามีแล้วเนี่ยแอร์แอร์เนี่ย มันคือกระป๋องกดแต่เรียกตีนอะ ตอนนี้กล่องอะไร small engine โอเค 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 โอเคหยิบมาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นเรากำลังหาของอยู่จังหวะนี้อย่าใครมายุ่งเด็ดขาดเลยเสียสมาธิ เอาละฮะ ผมมาหรือเปล่าเนี่ยเอาละฮะเจอ jerry can แล้ว สวยงาม นี่ไง ถังใส่น้ำมันคราวนี้เราไม่ต้องลำบากในการหาน้ำมันใส่รถแล้วเนี่ยตอนนี้คืออะไรลองอ้อยอุ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยเลือดเราเลือดเรา อือหือ โคตรสุ่มเสี่ยงเลยแล้วก็มีไขควงด้วยหยิบมาแฮ่ฮ่าตอนนี้ก็เราหาของไปเรื่อย ตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อ spark shotgun เอ่อ small engine หยิบมา โอ้โห fan belt น่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย เออแล้วก็นี่คืออะไร long oil filter น่าจะเป็นเอ่ออุปกรณ์ในการ ใส่อะไรอย่างเนี่ย อ่าตรงนี้คืออะไร ไม่มีอะไรเลย คือกล่องพวกนี้เผื่อจะมีของนู่นนั่นนะมันเป็นโกดังรถอ่ะ อืมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเคแต่ว่าเราได้โอ้โห วิ่งลงลงมา ขาเพกอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเอา jerry can ก่อนเลยกันนี่เอาน้ำ jerry can มาใส่น้ำมัน โอเคใส่มาให้ใส่มาได้แล้ว อืมแจม จากนั้นเราก็ต้องหารถของเราอีกแต่รถคันเมื่อกี้คงจะใช้งานไม่ได้แหละ ไหน แน่จริงก็โผล่มา แน่จริงก็โผล่มา เออ เออหวดไปพังเรียบร้อยให้มันหมดไปสักชิ้นเออโอ้โหต่อไปก็น่าจะเป็นเอ่ออะไรอีกที่ยังใช้ อืมเรามีท่อแป๊บอยู่นี่หว่า แป๊บนึงนะครับหาแป๊บก่อนหาแป๊บนึงไม่ใช่แป๊บนึงนะคือหาท่อแป๊บ มีหรือเปล่านี่ กระสุนได้มานิดนึง หลบกระสุนไปก่อนอ่ะนี่ไงเมนทัลแป๊บคุณผู้ชมครับเป็นท่อ ท่อเหล็กคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่หน้าสถานีตำรวจก่อนเลยกันนะครับอย่าเพิ่งไปตะลุยเลยเพราะผมคิดว่าในสถานีตำรวจน่ะคงจะมีซอมบี้เยอะโอ้โหนั่นไงนั่นไง มาเวลมาเวลอีชิบหายอีเวนเอ้ย อีเวนเอ้ย กูวิ่งจากนี้เออ เออ เออเออเออ เออโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ชิบหายอีเวน อีเวนเอ้ยโอ้โห เอาละสวยแล้วงานนี้ โอ้โหซอมบี้ทั้งนั้นแหละ ลูกซองอยู่ไหนวะเนี่ย อือ ผมโคตรเบื่อเลยเวลาหากระสุนปืนเนี่ย เอาละ มาแล้วโอ้โห โอ้โหเอ้ย มึงกลัวหรือกูกลัวมึงมากกว่าเนี่ย โอ้โห อือเคลียร์จากนั้นขอเติมเลือดหน่อยนะ เอาละฮะ bandage bandage อย่าเพิ่งตายตอนนี้นะเว้ยมันไม่คุ้มค่ากับชีวิตเรา เอาละฮะ bandage อยู่ไหน ใช้ก่อนครับ bandage มาอีกโอเคตอนนี้เป็นไงบ้างเลือดของเรา เพิ่มได้ยังเป็นหนึ่งร้อยโอเค โอ้โหเกือบตาย เอาละฮะคราวนี้เราก็ ขอจัดการตัวเองก่อน <laughs> ซอมบี้เยอะจริงๆอ่ะเอาละฮะเอาละฮะถ้าเราเข้าไปในสถานีตำรวจโอ้โหสถานีตำรวจมีไฟอยู่ด้วยว่ะ สงสัยจะเป็นไฟที่ใช้งานได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรเราจะเคลียร์กับไอ้ตัวนี้ก่อน น่าจริงก็มาเอ้ย โอ้โหทำไมกูตีไม่ค่อยโดนเลยอือหือเอ้ยเอ้ยหวดอย่าให้ตั้งตัวเลย เอาละเอาละ <laughs> แล้วก็ไงต่อวะเนี่ย คือพยายามหาของให้เยอะใช่ไหม โอเคเราจะสู้ก่อน สตีลโอ้โห โอ้โห ประตูเขาลอยออกมาก่อน โอเค เออเออเอออย่าได้ตั้งตัวอย่าได้ตั้งตัว โอ้โห โอเค มาอีกไหม มีมาอีกโอ้โหสองตัวใหญ่เออเออ โอ้โห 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 เอาละฮะโอ้โหคราวนี้รู้สึกว่าตัวเราจะเต็มแล้วเนี่ยเต็มยัง ยังไม่ฟูเท่าไหร่นัก แต่ว่าต้องระวังก่อนโอเค มาอีกหนึ่งตัวมาอีกตัวมาอีกตัวโอ้โห เลือดเหลือเลือดเหลือเท่าไหร่ เหลือนิดหน่อยเลยว่ะ เอาละ มาอีกโอ้โห <laughs> บ้าแล้วบ้าแล้วมึงจะไม่ให้กูตั้งตัวหรือไง โอเคนี่นี่คือจุดตั้งหลักของผม <laughs> เดี๋ยวขอคาบ bandage ก่อนโอเค เลือดเพิ่มมาแล้วขอใช้อีกนิดนึง เอาละฮะ โอเคโอ้โหมีกี่มือแน่วะเนี่ย จากนั้นเราก็มาทำการ หวดกันเลยหวดกันเลยหวดกันโอ้โห กว่าจะตายเลือดกูลดอีกแล้ว โอ้โหเอาละฮะ ดูซิอาหารที่เราจะทำการ cooking วันนี้มีอะไรบ้างโอ้โหแคลอรี่ลดไปเยอะเลย โอเคจุดขึ้นมาหน่อยแล้วก็ cooking อาหารหน่อยสิ มีกระป๋องเดียว เอาละฮะตอนนี้เราก็โอ้โห ใช้ชีวิตลำบากมากปิดไฟฉายก่อน <laughs> ก่อนจะปิดฉากกัน ก็เดินเข้ามาในนี่กันหน่อย ตำรวจใช่ไหมอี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 โอ้โหตีกันหวดเยอะหน่อยนะ อือหือโอเค ยังพอได้อยู่พอไหวอยู่หาอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเลยกันอันนี้คืออะไรแว็กเหรอ อันนี้อะไร แก๊สแว็กเหรอมันคืออะไร อันนี้คือยาหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ได้ อันนี้แหละครับ bandage สวยงาม อือหือตรงนี้แหละครับ หยิบมา เอ้ย first aid สวยงามเราไม่เคยได้ first aid เลยเนี่ยซ้ำเนี่ย นี่คืออะไร antibiotic โอ้โห โอ้โหนี่ก็ด้วยโอ้โหนี่จะเป็นร้านยาแน่เลยให้ผมเดานะ โอเค โอเคโอเค อันละโอ้โหอุปกรณ์ได้เยอะมากเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับยาสารเคมี เอาล่ะมาอีกแล้วเอ้ยเฮียเออเออนี่หวดเข้าไป <laughs> แล้วไงล่ะฮะแล้วไงแล้วไง เอาละฮะครับเมนทัลใช่ไหมเนี่ย แล้วรถคันนี้ล่ะครับ อืม โอ้โหน้ำมันแค่หนึ่ง ชีวิตกูน่าเอ็นดูจริงๆเลยโอเคงั้นขอดูน้ำมันก่อนเลยกัน ดูได้ไหมเนี่ย ดูได้ไหม อ๋อ jerry can เราเต็มแล้วเนี่ย งั้นเราจะเติมน้ำมันไปให้ได้ไหมเติมให้ได้วะนี่ไง เต็มยี่สิบเลยสวย โอเคเริ่มจับทางถูกแล้วผู้ชมครับวิธีการเติมน้ำมันวิธีวิธีการเอาน้ำมัน โอเคหยิบมาอะไรพวกนี้ <laughs> ค่อยหารถคันที่ถูกใจก่อนเลยกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมกันแต่วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับฮะแล้วก็เอ้ย ยังยัง ยัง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 ไม่ได้แดกหรอกชอบนี่ jumping ครับ <laughs> โอเค แม่ก่อนจะลาไปขอหวดโชว์กันหน่อย หวดโชว์กันหน่อยหวดโชว์กันหน่อย นี่ เดสมอเร่แล้วโอเค มาเฮ้ย อือพลาดเลยเราดันไปปิดไฟใช่งั้น คือผมจะทำการนี่ cooking อาหารหน่อยสิ อ๋ออันนี้กินเลยดีกว่า มา eat เลย เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย จัดไปแล้วว่ะ อือหือสุขภาพเพิ่มมาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ขาดน้ำตอนนี้ขาดน้ำ โอเค สภาพตอนนี้คือก็โอเคแล้วผู้ชมครับงั้นเราขอพักผ่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่บีต่อไปนะครับเอ่อท่านผู้ชมชอบเกมไหนก็แนะนำกันได้นะเดี๋ยวผมจะลองหาเล่นดูเอ่อตัวนี้คืออะไร Water โอ้โห Dirty Water สวยงาม เราต้องครับไอ้กระป๋องนี้เพิ่มแล้วแหละ โอเคครับกระป๋องนี่ นี่นี่ไหนวะเนี่ย แม่เนี่ยบอกว่าจะลาไปแล้วเนี่ยใช่ใช่ผมจะลาไปจริงๆแต่แต่ก่อนลาไปขอครับอุปกรณ์ที่เราขาดแคลนกันหน่อยสิโอเคเรียบร้อยนี่วันนี้ก็ลาไปด้วยหน้าเตากันแล้วกันแล้วก็อยู่หน้าสถานีตำรวจข้างหน้าเนี่ย อี พี ต่อไปเราได้ลุยกันแน่สถานีตำรวจนี้ <laughs> โอเคบ๊ายบายจุ๊บ